กับคุณสราวุฒิ พันธุชงค์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านครับ เมื่อสักครู่นี้ผมนั่งดู พี่สัมพันธ์นะครับขออนุญาตเรียกพี่แซมนะฮะ นั่ง present ไป ผมก็มีความรู้สึกอันหนึ่งคือ เราอยู่สถานการณ์เดียวกันเนื่องจากว่าบริษัทในอดีตที่ผมอยู่คือ NOK Precision อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเดียวกับ Western Digital นะครับ ระหว่างที่มีการเปิดวิดีโอเรื่องของการกู้ ระหว่างที่น้ำยังท่วมยังไม่ลงนะฮะ ผมก็มีโอกาสได้เป็นทีมหนึ่งของ NOK ที่เข้าไปอยู่หลายครั้งที่ในนิคม ถ้านึกถึงสภาพก็เหมือนกับ WD แล้วครับเพราะอยู่ในนิคมเดียวกันระดับน้ำก็ระดับประมาณเดียวกัน แต่สิ่งที่ WD นะครับสามารถฟื้นตัวได้เร็ว ก็อย่างที่พี่แซมได้เล่าให้ฟังบอกว่าเนื่องจากความร่วมไม้ร่วมมือของทุกคนไม่ว่าจะเป็น ผู้บริหารเองไม่ว่าจะเป็นพนักงานเองสิ่งเหล่านี้ทำให้ WD จึงบอกเป็น Organization Never Die ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับ WD ในปีที่ผ่านมานะครับก่อนวิกฤตการณ์น้ำท่วม WD ยังได้รับรางวัลหนึ่งซึ่งเป็นรางวัลซึ่งยากมาก ซึ่งหาองค์กรที่จะทำรางวัลนี้ได้ยากมากรางวัลหนึ่งคือโรงงานอุตสาหกรรมยอดเยี่ยม หรือ Prime Minister Award นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ WD อีกครั้งครับ ยอมรับจริงๆว่าสมราคาอย่างที่ได้ดูใน วิดีโอเมื่อสักครู่บอกจริงว่าสมราคาจริงๆนะครับสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมยอดเยี่ยมในปีนี้นะครับ เมื่อกล่าวถึง Happy Workplace เนี่ยก็ต้องกลับมาคุยกันนิดนึงก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่า Happy Workplace เนี่ยเราทำงานกับใครฮะ คำว่า Happy เนี่ยกับใคร กับเครื่องจักรหรือเปล่า กับอาคารสถานที่หรือเปล่าพวกไม่ใช่นะเราทำงานกับคนนะฮะ เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนแปลงโลกปัจจุบันเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงเชิงทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะ มันมีมิติหลากหลายมิติของความเปลี่ยนแปลงเยอะมากในปัจจุบัน นะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่ <coughs> เสรีอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า AEC ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่องค์กรจะต้องอยู่กับมันให้ได้จะต้องอยู่กับความเปลี่ยนแปลงให้ได้ มันคือสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน เมื่อกี้เนี่ย Happy Workplace เป็น Happy Workplace 3.0 เช่นเดียวกันครับปัจจัยสำคัญอันหนึ่งเป็นปัจจัยของความสำเร็จของ 100-800 องค์กร เดินมาหาผมผมถามบอกว่าคุณสราวุธ ผมถามจริงๆถ้าผมอยากจะทำอย่างนี้บ้างอ่ะอยากทำแบบ WD บ้างอ่ะ ทำยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในด้านของทรัพยากรมนุษย์หรือการเปลี่ยนแปลงองค์กรในโลกปัจจุบัน ถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นจะทำยังไง ให้เรามองตรงนี้ก่อนฮะ ให้เรามองในสิ่งที่มันเป็นไปได้จริงๆบนพื้นฐานชีวิตของมนุษย์เราก่อน ตรงนี้ผมพยายามจะเรียกว่าปฐมบทของการสร้างความสุขในองค์กร สุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ สุขของพนักงานระดับปฏิบัติการก็สุขอีกแบบนึง เอาเป็นว่ามีปัจจัย4ข้างล่างเพียงพอผมว่านั่นใช่แล้ว สุขของผู้บริหารก็อีกแบบหนึ่งสุขของผู้บริหารคืออยากเห็นพนักงานในองค์กร มีคุณภาพชีวิตที่ดี สุขของผู้บริหารอยากจะเห็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าผลกำไรองค์กรและการเจริญเติบโตขององค์กรอย่างยั่งยืน เพราะฉะนั้นสุขของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน ตัวชี้วัดอันหนึ่งที่เป็นหัวข้อเป็นประเด็นที่นี่สิ่งที่สำคัญนะครับผมอยากให้ขีดเส้นใต้ไว้ คือคุณจะต้องหาความสุขของคนในองค์กรให้ได้ก่อน ในความหลากหลายของคนในองค์กรเนี่ยนะฮะ มันมีอยู่หลากหลายมาก พื้นฐานคืออะไร มีอยู่บางท่านเคยมาถามผมหลังจากที่มาดูงานเรียบร้อยแล้วอย่างที่มาเห็นโครงการต่างๆของสคสสสสสแล้วก็ทางด้านของ WD ทางด้านของ NOK เรียบร้อย กลับไป ไปทำอะไรใช่ไหม กลับไปโทรมาหาผมพี่ ถามจริงๆเหรอ ตอนนี้นะผมก็เลยสร้างห้องคาราโอเกะเหมือนที่โรงงานพี่มีเนี่ย พี่คิดว่ามันเป็นยังไง ผมถามว่าที่บริษัทคุณมีรถรับส่งพนักงานหรือยัง ปัจจัยสี่พื้นฐานข้างล่างมีหรือยังบอกยังไม่มีถ้ายังไม่มีคุณเลิกคิดได้เลยคาราโอเกะ ถ้าเป็นผู้บริหารมองบอกอยู่ดีบอกทำ Happy Workplace เอาคาราโอเกะวางบอกไม่ใช่แล้ว อยากมีฟิตเนสเหมือนพี่อ่ะมันก็ไม่ใช่อีก เพราะนั่นคือการมองในมุมมองที่ถ้าเป็นผู้บริหารผู้บริหารมีอยู่3กลุ่มนะผู้บริหาร 1.0 1.0 เนี่ย 1.0 คือพวกไหนฮะ ถ้านึกออกนะ 1.0 คือพวกแนวคิดเก่าๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกเฒ่าแก่ มองอยู่2ประเด็นนะมอง productivity กับมองที่ profit 2อัน ส่วนพนักงานคนในองค์กรจะทำไงก็แล้วแต่ไม่ค่อยสนใจหรอกครับ อยากจะได้ผลกำไรเยอะๆอยากได้ยอดขายโตๆเป้าสูงๆนั่นละ 1.0 เมื่อมองที่ 1.0 แล้วมองไปกิจกรรมอย่างนี้คณะทำงานเสนอเรื่องห้องคาราโอเกะเสนอเรื่องฟิตเนสไปอย่างนี้ผมว่ายังไงเขาก็ไม่ buy in ทำไมผมจะต้องเสียตังค์ไปทำเรื่องเหล่านี้ด้วย นั่นคือความโชคร้ายขององค์กรที่มีผู้บริหาร 1.0 ถัดมาอีกกลุ่มหนึ่งคือผู้บริหาร 2.0 2.0 นี่มองอะไร 2.0 นี่เป็นกลุ่มผู้บริหารที่มองเรื่องกลยุทธ์เป็นหลัก เป็นกลุ่มผู้บริหารที่มีแนวคิดสมัยใหม่ มองเรื่องเครื่องมือในการบริหารจัดการ balanced scorecard มองเรื่อง strategy มองเรื่องกลยุทธ์มองเรื่องต่างๆมากมาย กลุ่มผู้บริหารกลุ่มเหล่านี้เนี่ยถ้าท่านไปเสนอแนวคิดไอเดียของ2 ในเรื่องของ Happy Workplace เนี่ยพอจะฟังได้บ้าง พอจะฟังได้พอจะรับฟังได้โอกาสที่จะเกิด Happy Workplace ในองค์กรมีสูง แต่ถ้าท่านโชคดี มีผู้บริหารที่มีแนวคิด 3.0 ผู้บริหารที่มีแนวคิด 3.0 คือมองท่านไม่ต้องนำเสนอ Happy Workplace ผู้บริหารท่านจะให้นโยบายแล้วบอกสั่งให้ทำเลยและได้รับการสนับสนุน ถ้ามองวันนี้คือ WD นี่แหละครับผู้บริหาร 3.0 ที่มีผู้บริหาร 3.0 ซึ่งมองเห็นเรื่องความสำคัญของคนในองค์กรมองเห็นเรื่องจิตใจมองเห็นเรื่องจิตวิญญาณในการทำงาน เพราะฉะนั้นในการนำเสนอ Happy Workplace ต้องทราบอันนึงคือทราบบริบทขององค์กรก่อนว่าองค์กรท่านมีบริบทอย่างไร อย่าไปดูไลออน ที่เขาทำแบบนั้นเพราะเนื่องจากว่าเขาทำอย่างนั้นเนี่ยนานมากแล้วเขามีวัฒนธรรมอย่างนั้นมาแล้วดูได้นะครับแต่อย่าเลียนแบบ ท่านต้องมาปรับใช้กับองค์กรท่านว่าคนในองค์กรท่านเนี่ย มีลักษณะวัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไง เป็นระดับแรงงานเยอะไหมถ้าแรงงานเยอะผมบอกท่านเอาฟิตเนสไปใช้มันก็เปล่าประโยชน์สิ่งสำคัญคือปัจจัยด้านล่างต่างหากคือปัจจัยล่างเรื่องของเกณฑ์การกินดีอยู่ดี การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นแหละครับคือ Happy Workplace แต่ถ้าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ อย่างองค์กรที่อยู่ในเมืองนี่นะฮะองค์กรที่ในกรุงเทพหลายองค์กร การจัด Happy Workplace จึงไม่ใช่เรื่องเหล่านี้ มันคงจะเป็นเรื่องสิ่งที่ตอบสนองความต้องการของบุคคลความต้องการของ generation ซึ่งใน generation ในโลกปัจจุบันนี้ต้องบอกว่านอกจาก generation Y แล้วเนี่ยปัจจุบันมันมี generation Gen Z อีกนะฮะ ท่านเคยเห็นลักษณะของพวก Gen Z ไหม Gen Z คือพวกที่มีอายุตั้งแต่ประมาณ 18 ถึง 25 ในปัจจุบันเนี่ยเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีเกิดมาพร้อมกับ BB เกิดมาพร้อมกับ iPhone และเปิดมาพร้อมกับ WhatsApp และ SimSimi หลายท่านมาบอกว่า SimSimi อะไรอ่ะ ถ้าท่านไม่รู้จักท่านไม่มีอยู่ในโซนนี้นะ ผมว่าไม่ใช่นะ
เมื่อกี้นะฮะเรื่องของการที่พนักงาน turnover สูงมาก
ครับ
นะครับ เช่น ก็จะมีการ นอกจาก turnover แล้วเนี่ย activity ในการทำงานของเขาเนี่ย หยุดงานบ่อยถึงแม้จะมีวิธีการหัก เงินเดือนหรือหักรายได้ของเขาในส่วนที่วางกติกากันไว้แต่แรกแต่เขาก็ไม่สนนะครับ
ครับ
เช่น พนักงานหน้าลานปั๊ม ที่หยุดกัน คือมีใครแต่งงานทีนึงหรือว่ามีญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตทีนึงเนี่ย หยุดกันเป็นฝูงเลยนะฮะ
เอ๊ะนี่พนักงานหรือเปล่าพี่
ฝูงนี่พนักงานหรืออะไร
โอเค โอเค
หยุดกันเป็นฝูงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเป็นงานแต่งงานนะครับหยุด5คน5คนในทีมกะหนึ่งของสถานีบริการน้ำมัน
ครับ
ที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
เรื่องผู้บริหารปวดหัวเลยนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะหาใครแทน แล้ว ก็ต้องเมา2 วัน 3 วัน
ผมเอา2 วันก่อนจะกลับมาทำงาน
ให้หายเมาซะก่อนแล้วกลับมา
ครับ
และกินก็ต้องกินให้เมานะฮะ
ครับอันนี้เป็นธรรมชาติของ
แล้วคนกลุ่มนี้จะอยู่ในระดับมัธยมที่3 มัธยมที่6นะครับก็คือแรงงานขั้นต่ำก็จะเรียนถามท่านวิทยากรว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอะไรยังไงได้ไหมครับเพราะเราก็ไม่สามารถที่จะรับแรงงานที่
ครับ ครับ
วุฒิภาวะที่สูงกว่านี้ได้
ครับ
ก็มีข้อจำกัดในการค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำตอนนี้ผมจ้างอยู่162 บาทรัฐบาลจะขึ้นให้300 บาทอยู่เนี่ย
ครับ
ก็ยังต้องเวียนหัวต่อไปอีก
ครับ
นะครับเอาทั้งสองประเด็นเลยนะครับ
ครับโอเค เอาอย่างนี้มุมมองผมนะมุมมองผมอย่างนี้ <coughs> ถ้าเกิดเจอปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นถ้าผมอยู่ในฐานะของท่านเนี่ย ประเด็นเครื่องมือที่สุดท้ายที่ผมจะใช้ก็คือเครื่องมือที่เป็นพระเดช ก็คือการพักงานไล่ออก คือนี่คือมือสุดท้ายที่ผมจะเลือกใช้แต่เครื่องมือที่ผมจะเลือกใช้ก่อนคือ การทำเขาเรียกว่าในภาษา KM เขาเรียกว่าการทำ dialogue คือการเปิดพื้นที่ให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้เข้าใจถึงธุรกิจองค์กรเข้าใจถึงความจำเป็น ซึ่งอาจต้องใช้เวลา ไม่ใช่เพียงวันเดียวหรือครั้งสองครั้งทำอยู่เรื่อยๆทำอยู่ต่อเนื่องจับคนเหล่านั้นเนี่ยที่มีปัญหามานั่งล้อมวงคุยกันเปิดอกคุยกัน พูดในสิ่งที่ดีเราไม่พูดในสิ่งที่เขาไม่ดีนะฮะพูดในสิ่งที่ดีในภาษาในเครื่องมืออันหนึ่งของ KM เขาเรียก AI Appreciative Inquiry ก็คือพูดในสิ่งที่ดีมุมมองในสิ่งที่ดีกับคนเหล่านั้น จนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง ถ้าระบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถทำได้จนประสบความสำเร็จสุดท้ายเครื่องมือสุดท้ายก็คงจะใช้เครื่องมือที่รุนแรงมากขึ้นก็คงจะตามเข้าตามระเบียบของบริษัท แต่เราห้ามไม่ได้หรอกครับ ว่าจะไม่ให้พนักงานหยุดในกรณีของเทศกาลหรือเขาอยู่เป็นชุมชน กรณีของ NOK ที่เคยปัญหานะ มันมีปัญหาอันนึงเกิดขึ้นคือพนักงานที่มีอายุตั้งแต่0ถึง4เดือน turnover 23% ไปวัดสถิติแล้ว turnover 23% เอ๊ะเราก็ถามตั้งคำถามว่าทำไมพนักงานลาออกเยอะขนาดนั้น learning curve กำลังได้พอดี training ได้พอดีเลยปุ๊บลาออกเลย สุดท้ายเราเลือกใช้เครื่องมือนี้แหละครับ Dialogue และ Appreciative Inquiry ซึ่งเครื่องมือนี้มันสามารถที่ใช้ได้ทุกระดับชั้นระดับการศึกษาของคน เราจับพนักงานเนี่ยนะครับกลุ่มละ10คน1วันเลยนะฮะมานั่งหาข้อสมมติฐานที่เขาลาออกจริงๆหรือเรา fact finding แต่อันนี้เราใช้วิธีการ coaching นะเป็นวิธีการของจิตวิทยา พอดีเรามีน้องคนหนึ่งที่ทำเรื่องนี้ได้ เราก็ทำ coaching ทำเรื่องหา fact finding พบว่าจากทั้งหมดเนี่ย200 คนกลุ่มตัวอย่างที่เราทำแล้วเข้าหมดเลยนะ200 คนกลุ่มตัวอย่าง พบอันหนึ่งว่าปัญหาที่พนักงานออกเป็นล็อตเลยนะออกทีละ10 คน20เนื่องจากว่าเวลาเขาเข้ามาทำงานเขาเข้ามาทำงานทีละ10 คนไม่ใช่10คนทีละกลุ่มพอเข้ามาทีละกลุ่มตัวเองก็ไม่รู้จักใครจึงเขาจับกลุ่มกันแบบหลวมๆพอจับกลุ่มแบบหลวมๆได้ก็เกิดความผูกพันระหว่างกลุ่มเกิดขึ้นเมื่อคนในกลุ่มมีการลาออกเกิดขึ้นเพื่อนจะติดตามออกไปเวลาลาออกทีละล็อตเนี่ย5 คน10 คนและเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมด ได้คำตอบว่าเขาไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากเพื่อนหรือปราศจากคนที่เรารู้จักและคุ้นเคยภายใน4 เดือนนี้ เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วปัญหา เราเห็นทุกข์เราเห็นสมุทัยเพราะฉะนั้นเราหาต่อไปคือว่าทำยังไงเราก็ส่งเรื่องไปกับต้นสังกัด แผนกต้นสังกัดคือแผนกฝ่ายผลิตเพื่อทำอะไรฮะเพื่อทำโครงการเพื่อนพบเพื่อนจับการละลายพฤติกรรมจับอะไรต่างๆเหล่านี้เราพบว่าหลังจากทำนี้ประมาณสัก 5-6 เดือนเราพบทันทีเลยครับว่าพนักงานที่ turnover ลาออกอย่างเงี้ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะเนื่องจากว่าไม่เพียงแต่กลุ่มของตัวเองเท่านั้นเราจะสามารถปฏิสัมพันธ์คนกลุ่มอื่นได้ก็คือการทำ coaching ลงไปนั่นเองแต่ต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นเครื่องมือเหล่านี้เป็นเครื่องมือด้าน soft side ซึ่ง ต้องเลือกใช้ก่อนเพื่อเป็นการให้เขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่องค์กรทำเนี่ยไม่ใช่แต่เครื่องมือที่เป็นพระเดชอย่างเดียวจะมีเครื่องมือที่เป็นพระคุณด้วยแต่สุดท้ายถ้ามันตัดสินใจไม่ได้จริงโดยพฤติกรรมของคนจริงๆเนี่ยมันก็คงจะต้องว่ากันไปตามกฎตามระเบียบของกระบวนการนะครับก็คงไปประมาณอย่างนั้นแต่จะห้ามไม่ให้ คนฝืนวัฒนธรรมคนฝืนกับธรรมชาติคนฝืนกับนี้ผมว่าจะลำบากก็ต้องใช้เครื่องมือหลายๆอันลองดูนะครับลองดูตรงนี้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นขออนุญาตแชร์ทั้งสองท่านนะช่วยวิทยากรแชร์นะครับเรื่องแรกคือเรื่องเล่นหวยนะพอดีที่โรงงานที่ดูแลอยู่ก็ทำ
ครับ ครับเชิญครับ
คือพนักงานระดับล่างเนี่ยวันๆเขาไม่ได้คิดอะไรหรอกเขาจะคิดเหมือนเถ้าแก่เรานี่แหละก็คือจะทำยังไงให้มีรายได้เพิ่ม แต่เถ้าแก่เนี่ยคิดอย่างเดียวว่าเราจะลงทุนอย่างไรคือเรามีสมองมีปัญญา มีฐานะมีเขาเรียกมีพร้อมที่จะลงทุนนึกออกไหมฮะแต่คนระดับพนักงานเขาไม่มีอะครับ เขาจะคิดอย่างเดียวว่าอะไรที่จะลงทุนแล้วได้ตังค์เพราะลงทุนง่ายที่สุดก็คือซื้อหวย เพราะงวดที่แล้วเคยถูกหลวงพ่อนี่ให้แม่น วิธีการแก้ไม่ได้แก้แล้วมันหมดนะฮะแต่ลดได้เยอะคือหากิจกรรมให้เขาทำ อย่างบริษัทที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็เปิดสหกรณ์ออมทรัพย์ในบริษัทเขาต้องการเงินไม่ต้องไปกู้นอกระบบแต่ลดลงไประดับหนึ่งจากซื้องวดละ500เหลือ 1,000เหลือ500จาก2งวดเหลือเดือนละงวดก็ยังดีนะครับนี่คือตัวอย่างหากิจกรรมให้กับผมเชื่อมั่น Happy Eight นี่จะช่วยได้เยอะมันเป็นกิจกรรมที่จะให้เขาคิดขณะเดียวกันเนี่ยให้เขามีรายได้ income กลับมาด้วยใส่กระเป๋าเขาด้วยลดต้นทุนองค์กรยังไงอย่างเราทำเรื่องของโลจิสติกประหยัดน้ำมัน พอขอรอที่ขับรถเนี่ย พอประหยัดน้ำมันได้เท่าไหร่เราจะคืนให้เขาลิตรละกี่บาทกี่บาท เขาก็โอเค อันนี้คือตัวอย่างนะลดได้ในระดับหนึ่งลองหากิจกรรมแล้วกิจกรรมนั้นเนี่ยสามารถเป็นเงิน cashback กลับเข้าไปในกระเป๋าเขาได้จะช่วยลดในระดับหนึ่งแล้วก็เรื่องที่สองที่ขออนุญาตแชร์เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพนักงานชอบลาไปงานกันเยอะมาก ที่บริษัทที่ดูแลอยู่ก็เหมือนกันไม่รู้จะทำไง เอาแผนกิจกรรมทั้งปีใครญาติใครจะแต่งงานใครจะอะไรปุ๊บเอาเข้าอยู่ใน activity ของบริษัทเลย แล้วก็มานั่งคุยกันใครจะไปมั่งแจ้งชื่อล่วงหน้าถ้าจะไปงานคุณต้องเสร็จจะ overtime วันไหนจะมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับบางส่วนทำได้แต่ไม่ได้บอกแก้ปัญหาได้หมดแต่จะลดลงไปเยอะ นะครับจากที่แบบหายไปเลยเขารู้ว่าคือจริงๆคนเขาก็มีความรับผิดชอบถ้าเราเข้าใจเขา ก็ให้เขามีความรู้สึกว่าเอาตรงนั้นมาเอาผู้ใหญ่เราไปด้วยถ้าเป็นลูกน้องหัวหน้าหน่อยเอาเจ้าของบริษัทไปเองไปเฮ้ยพวกเองรีบกินรีบกลับมาพรุ่งนี้ทำงานน่ะได้ใจเขาด้วยเพราะสุดท้ายเขาบอกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของใจค่าของใครก็อยู่ที่ใจของเขาค่าของเราก็คือเราต้องมีใจให้กันและกันขอบคุณครับ
ตบมือ ปรบมือดังๆเลยครับ
หวยนะฮะ มันมีคนเขียนหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง เป็นหนังสือที่ผมใจมากก็คือ มันชื่อภาษาอังกฤษว่า The Influencer มันมีคนแปลเป็นไทยและชื่อมันยาวมากผมจำไม่ได้ ลองไปหาอ่านดูผมเป็นหนังสือหนึ่งที่ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมประทับใจ เขาบอกว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมหรือในองค์กรอะไรใหญ่ๆเนี่ยมันจะมี3 คูณ 2มิติ มิติในแนวตั้งเนี่ยจะเป็นมิติของคน สังคม แล้วก็กฎเกณฑ์ เป็นเชิงโครงสร้าง มิติในแนวนอนจะมีสองด้านก็คือเรื่องของ ความรู้ความสามารถ กับแรงจูงใจ เพราะฉะนั้นพอคุณเอา3 คูณ 2เนี่ยมันจะมี6กรอบด้วยกัน และหนังสือเล่มนี้ดีมากผมแนะนำเลยนะมีภาษาไทยอ่านด้วยไปอ่านนะครับแล้วมันจะกลับมาใช้ในองค์กรเราชีวิตเราเยอะว่าถ้าคุณต้องการจะเขาจะเก็บเขามันเป็นหนังสือที่ไม่ได้เขียนจากความคิดคนคนเดียว เขาทำวิจัยมาทั่วโลก แล้วก็ไปสุ่มคนที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกในเรื่องใหญ่ๆเชื่อไหมครับมีหมอไทยในนั้นด้วยหมอวิวัฒน์ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของ